ยังหัน โอ้ย ตื่นเต้นที่สุดเลยพี่น้อง ยังหัน ป๊อ สวยงามขนาด มาไทยจะต้องเว้าไทยได้ ห้ามเอาเว้าไทยให้ฟังเบิ่ง จะมาอะไรหรอ จะมาดูอะไรอ่ะ
มา เล่นบุญ
บุญอะไรอ่ะ บุญอะไรนะ
แม่บางอย่าง แม่บางอย่างหนูเคยเห็นปูอีหยัง
โอ้ย มาไทยต้องเว้าไทย
แม่
เลย
บางอย่างหนูเคยเห็นปูอีหยัง
เทียน ครูบา ป๊าโธ่ เทียน โอ้ งานแห่เทียนพี่น้องเอ้ย เทียนประเทศไทย ป๊าโธ่ อลังการอีหลีเนาะ อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเด้นี่ เฮาก็เคยเห็น โอ้ย สายป่านก็ โอ้ย อย่าไปใกล้ได้ลูก จอดอยู่นี่ ปานมาพี้ลูก ปาน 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 อย่าไปใกล้เพิ่นติลูก <laughs> มายืนอยู่พี้ ป๊าดโธ่ อันนี้ก็คือขบวนแห่เทียน ขบวนเทียนเพิ่นกำลังสิมาโฮมกันเนาะพี่น้อง กำลังสิเอาเทียนมาโฮมกันหลายๆ มื้ออื่นจะจั่งสิแห่ จับเลย คูโบต้า มีแต่เทียนเบิดนะคะ ป๊าดโธ่ อย่าใกล้ได้ลูก จับน้องแหน่เด้อลูก คิง เบิ่งน้องได้ น้องแบบไปบ่ได้ทันนะคะ
เออ อันนี้เราไปเบิ่งกันเดี๋ยว
อย่าออกไปไกลได้อลูก บ่
อันนี้แบบแกะสลัก
นี่เด้ นี่เด้ นี่ เอาบ่รุ่นนี่
เออ เอา นี่รุ่นนี้ อันนี้
เนาะ
ประเภทแกะสลัก ขนาดกลาง
เขาเฮ็ดเองอยู่บ่
เฮ็ดเองเนี่ยเนาะ
ว่ารถไถคักเป็นคักเนาะพี่น้อง แต่อยากได้ อู้ ยนต์ เห็นยนต์ก็ อู้ <laughs> มันนอกเขาในเมือง
บ่แม่น
โอ้ อุ้ย เห็นยนต์
<laughs>
เออ ป๊าโธ่ เนาะเอ้ย เทียน
หลาย
<laughs> ป๊า
ລົດກໍແບບໃໝ່ໆ ຢ້ຽມໆ ຢູ່ນະ ແກ່
ເອີ ເຂົາເອົາລົດໃໝ່ເດ້ມາແກ່ ເປັນມົງຄຸນເດ້. ຄືບໍ່ຖ່າຍຄລິບ?
ອັນນີ້ເປັນ
ຖ່າຍແລ້ວບໍ່?
ເປັນນົກຫັດສະດີລິງ ຊິເປັນຊ້າງກໍບໍ່ແມ່ນ ຊິເປັນນົກກໍບໍ່ແມ່ນ.
ພະຍານາກຕິ?
ນົກຫັດສະດີລິງ.
ບໍ່?
ເອີ ເປັນນົກໃນວັນນະຄະດີ.
ໂອ້ ປ້າ ມີແຕ່ທຽນໄດ໋ນີ້ ທຽນເບິດທາງໃນເລີຍບໍ່?
ເຂົາເຈົ້າເອົານ້ຳສີດໄວ້ ຢ້ານມັນລະລາຍ. ແມ່ນ ຂ້າງໃນເປັນປູນປລາສເຕີກັບໂຄງເຫຼັກ.
ອໍ ເປັນ ໂອ້ ວັດສຸໄທນາລາມ. ອະໄລອະ?
ປາແຈ
ປາແຈ. ປ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນອະລັງການແຮງເນາະ ງານເຂົ້າພັນສາ ມ່ວນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມ່ວນນະເນາະ. ຄັນເປັນບ້ານເຮົາກໍ ອູ້ ຕື່ນເຕັ້ນງານ. ໄປສາຍປ່ານ ໄປເບິ່ງບ້ານຍ່າເຈົ້າ ບ້ານປູ່ບ້ານຍ່າເຈົ້າ ໄປຄິງລູກ. ນີ້ແຫຼະ ປະເທດໄທນີ້ແຫຼະ ບ້ານປູ່ບ້ານຍ່າສາຍປ່ານ.
ເຈົ້າຢູ່ເຂມມະລາດ. ອໍ ບອກວ່າຢູ່ມາເມືອງ ແລ້ວກໍອອກໄປທາງ
ປ້າເທີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າພາວກິນລູກ. ຮະ? ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ນະຄອນພະນົມພຸ້ນ. ນີ້ກໍແມ່ນຄືກັນ.
ແມ່ ພາຂ້ອຍໄປເບິ່ງຊ້າງບໍ່?
ນີ້ເດ້ ເບິ່ງອັນນີ້ເດ້ ເບິ່ງທຽນນີ້ ເບິ່ງຊ້າງນຳ. ນີ້ແມ່ພາໄປຍ່າງເບິ່ງຊ້າງນຳ. ປະເທດໄທອະລັງການງານສ້າງ.
ມາເດີ ມາເດີ ທານເດີ.
ເຮັດຄອນເທັນລິງລິງຫາຍກາງແຫ່ທຽນ. ຊິແລ່ນຕາລີຕາລານ.
ຕັກກະແຕນຕິ ແມ່ນບໍ່? ນີ້
ນົກກະທາ.
ໂອ້ ນົກ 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 ເຂົາເຈົ້າກໍມີຂາຍເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ.
ແບບລູກໄກ່ມັນຟັກຢູ່ໃນໄຂ່ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ເຂົາເຈົ້າກໍມາ
ເຮັດຄືນົກ.
ສຽບໄມ້ຍ່າງ.
ພີ່ນ້ອງ ທຽນ
ໄປຍ່າງອ້ອມ
ງາມຂະໜາດ. ເຮົາຊິໄປເລາະງານ
ຮອດເດ້.
ประมาณสมันในหอดเมืองชนะสมบูรณ์คือกัน
เป็นตะม่วน ป้าบ่
พ่อทำได้เหรอ
<laughs> เฮ้ยแนมในทหารเด็กหน่อยสองคนฮะ หมดเขาดงคนแต่บ่เห็นได้นี่จับมือกันติลูก จังน่าจะบ่เห็นกันนะฮะคนหลาย
สมมุติว่าหลงสิตอบเขาเจ้าว่าแนวใด
เออ
บอกว่ามาจากปากเซค่ะเด้อ
คันจะบ่เห็นแม่จะบอกว่า ข่อย มาจากปากเซมาหาแม่หน่อยไปสิ มาทางนั้นลูก ไปพุ่นบ่ อยากกินนะนี่ อยากกินนะนี่ ไปอันนั้นก้อนไปอันนั้นก้อนลูกผูไปเบิ่งกัน
เอาไปกินเอาไปเอาผลไม้เอา
มา พี่ต่อมีเงินสดอยู่บ่
เอ๊ะเอาข่อย
บ่เอาไปโลดแหละ
ไม้ละ30ค่ะกระดาษกินได้นะคะขนมกระดาษทานได้เลย
เอาไม่แน่1,000
เอาสองไม้เอาสองไม้อาชี้เลยลูก
ก็ใส่ตัวนี้นะคะของบริเวณศีรษะอีหยัง
กระดาษกินได้
เออ
ใส่อีหยัง
จะใส่อิหยังก็ตามแต่เก็บไปโลด
โอเค
เดี๋ยวอันนี้เออ เอา เงินสด
เอาอยู่บ่ ก็เคยเห็นอยู่แม่นบ่เนี่ย
เคยดูในไอซีรีส์สวิตเกม
เอาอันนี้ด้วย
ป้าโถ หูจักเนาะ กินเป็นเนาะ
ช็อกโกแลต
เขาคือบ่หูจักอิหยัง
ช็อกโกแลตดูไบ
สายช็อกโกแลตดูไบ
เนี่ยค่ะช็อกโกแลตดูไบ
โอ้
เดี๋ยวหนูทานทิชชู่ให้ค่ะเหนียวมือ
เออกินด้วยเอาทิชชู่หน่อย
ป้าแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ใส่บอกแม่เนี่ยแซ่บบ่ ป้านระวังในลูกรถ ไหน เบาไทย เบาดังๆอันนี้ก็กินได้วะค่ะ โอ้มันคือกินได้
กินได้กระดาษกินได้
เล็กหน่อยกินเป็นแม่มาจักอีหยัง เอาพี่ต่อใจเหรอบ่
กัด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงเหรอบ่ขอบคุณลุงเหรอบ่ลุงซื้อใหายได้ขอบคุณค่ะ สายป่านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลุง
ไป
เออ โอ้ยกินเป็นเสย
ความบุญไหวกระจุยกระจาย
กระจุยกระจายเติมตักเตะ
ฮะ เอามันมวน
อุ้ยพี่น้อง
บ้านเฮา
ถ่ายแล้วเด้อคลิปนั้นถ่ายโหลด
ถ่ายโหลดเจ้าน่ะบ่ต้องห่วงใครดอก
ป้านี่ ของผู้ใหญ่ตัวนี้
บ้านเมื่อจังมาซื้อ
ฮะ
เย็นๆ
สวยอะไรสวย ป้า อู้จิหล่อแม่ใหญ่ ว้าวมีแต่ของกิน
ของกินหลายปะ
ปลาโถ
หลายก็ปาก
น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย
ปากเทจิ๊บไปเลยลูกเห็นที่นี่น่ะ
ปากเสียเท่านี้ <laughs> ปา ปานจะย่างดีๆได้ลูก ใส่ยังกินบ่เป็นวะค่ะ
ซีรีส์เกาหลีน่ะ
ใส่มันเป็นตะกินอยู่บ่
ปวดได้บาด
<laughs> ปาทุ อลังการงานสร้าง ไม้ละ10 บาท โอ้ของกินมันบ่อึดบ่อยากอะดิพี่น้องเอ้ย หลายคัก ปานจะย่างออกนอกหลายลูกรถย่างเข้าไปในๆเนี่ยลูก เออกินได้ไป ย่าง ย่าง โอ้ยคิงย่างกับลูกพู้น ปา น้ำลายเหี่ย ปานปานยับเข้าในลูก น้ำลายเหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นของกิน เห็นปลาหมึก ย่างมีคนย่างสองแถวเนาะพี่น้อง แถวนั้นกับแถวนี้ ป้าของกิน โอ้น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ยน้ำของกิน ป้า มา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 พี่ เอาน้ำมะพร้าวก่อน น้ำมะพร้าว เอาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว20 บาทจ้ะ แก้วละ20เออ กินน้ำกันนี่แหละลูก โอ้โห กินน้ำมะพร้าว เติมพลัง เติมน้ำ ก่อนย่างต่อ แก้วละ20 บาท จ้ะ ไป มาทางนี้ลูก ไป อ้าวบ่เห็นลูกนะบ่เห็น <laughs> พูดแน่นแน่นแน่น แน่นแน่น แน่นไหนไม่ทันสาว สายป่านแน่นนะ ฮะ ใจ โอ้ ไส้กรอกอีสาน ป้าชอบพี่น้องเอ้ย ม่วนอดีเนาะ ของขายบ่อึดบ่อยาก หลายคักหลายแน่ เอา เอา แซ่บบ่
ชิ้นปิ้งไหมคะ10 บาท10 บาทเลยจ้า ซื้อ5 ไม้ฟรี1 ไม้เลยจ้า
อือหือ
เมื่อวานขายอยู่ผู้เดียวเนาะบ่ทันมีคน
อู้ ไปเบิ่งเทียนพู้น เอ้ยดู หามเอาหามเอา บ่แม่นสิเอามาของเด่น
เดี๋ยวไปเอามาไงชิงเดือกก็ได้บ่
เออย่างข้ามมา มาหาแม่ ไป ข้ามทาง เบิ่งดีๆ ไป โอ้โห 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 นู่น ไปดู ไปดูช้าง โอ้โห โอ้โห แดน โอ้โห โอ้โห ป้า อู้ สายป่านเห็นช้างไหม โอ้โห ป้า ม่วนบ่ลูก อู้ ช้าง ป้าโถ ป้า อีหยัง ป้า อู้อลังการเลยนี่พี่น้อง ป้าโถ อำเภอตาลสุข แต่ละอำเภอเนาะพี่น้องเพิ่นจัด ไป ไปไป มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
ไงหรือเปล่า บอกว่าอะไรดอกมือพี่แฟนเป็นปีศาจ
จัดคือคืนเนาะพี่น้องม่วน
เศร้าเมื่อยสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวเสพสลองให้
บ้าน
ทางอำเภ อเพิ่นจักหน่อย แห่มาไกลมันก็เมื่อยแน่ล่ะ
เป็นงานครั้งแรกเนาะพี่น้องมาเห็น อลังการงานสร้างอีหลีเนาะ งานแห่เทียนเข้าพรรษาประเทศไทย ปาโธ่
ก็ดีแต่ว่าจ้างกองเหย้าไม่หอดนั่งล่ำมาผัดมาพี่กัน
พี่ ปาโธ่พี่น้องเอ้ย
เป็นตาจ้างกันแต่ละ
เทียนเพิ่นยังมาร่วมกันเนาะ
เป็นตาใจดีแต่ว่าจ้างกองเหย้าแต่หอดนั่งล่ำนี่ ฮะ
จะเป็นคนเบิ่งเกรดแกเด้อ
มากินมาเบิ่ง
พี่ ปาทางนี้ก็
มีหมูเด้งด้วยมีหมูเด้งด้วยนะ เป้าเป้า เป้าอะไรนะเสา
ตอนนี้ม่วนแห้งเนาะพี่น้องหล่อถ่ายรูป คือแบบ ม่วนเนาะมาพี่ลูกมา ปาน ปาโธ่ งามขนาดเนาะ ปาโธ่ หล่อถ่ายรูป ถ่ายรูปกันยกไงเนาะพี่น้อง ไป คนก็หลายคักเนาะ กำลังแห่มาเนาะคนก็ ม่วนบ่ลูก ม่วนแห้งหวะ
ไป
โอ้ยม่วนแห้งหลาย ขบวนแห่ตัวนี้พี่น้อง แต่ละอำเภอเนาะพี่น้อง อลังการงานสร้างอะไร
วัดหลวง
ป้า งามคัก พี่น้องเอ้ย
แบบนี้ขนาดเล็กพิมพ์แบบที่พิมพ์เอาไปใส่พิมพ์แล้วก็มาแปะแปะนะ อันนี้เป็นแบบ
ว้า
แบบเอาใบตาลมาเย็บเย็บ
เออ
งามกวนงามไป
งามเบิดควัน งาม งามจนแบบ
ต้นเทียน
คันเป็นผู้จัดการกันบ่ฮู้สิเลือก
อุบลมีจักอำเภอค่ะต้นเทียนเท่านั้นแหละวัดในเมืองอีกประมาณ
ป้ โธ่
30-40 ต้นนะ
ป้า
เจ้าเบิ่งว่าท่านได้พันอีหยังสั่งได้นี่
โธ่ ป้าโธ่
ว่าท่านได้เครื่องทำ
อู้ตาย หลายคักหลายแน่เนาะ ฮะ
เราก็ได้ภาพนาปอก
แคปเอาได้น่ะอันนั้นแหละ โธ่พี่น้องอันนี้ โอ้โธ่ งามขนาดเนาะ ป้าโธ่ พี่น้องขอบายเบิ่งแหน่เด้อ เป็นเทียนวะ เออ เทียน ป้าเขาสร้างเห็ดเนาะพี่น้อง ป้าความละเอียดอ่อน มีแต่เทียน เขามาแปะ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 
ปีกนั่นนี่ปีก
เออปีก โอ้โหป้าโธ่ พี่น้องเอ้ย ศาสตร์เขามีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบว่า อลังการเนาะพี่น้อง ป้าเบิ่ง เทียนเขาพรรษา อันนี้บักกะตุก
งามตั้งแต่อันนี้เนาะ
เออ ป้า
ถ้าเป๊ะฉันก็เป๊ะ
เห็นในโทรทัศน์มันบ่เท่าเห็นตัวจริงนะพี่น้อง เห็นในโทรทัศน์มันแบบ เห็นในโทรทัศน์ในโทรศัพท์มันธรรมดา <laughs> บัดพอมาเห็นตัวจริงมันอู้เนาะ อลังการ มันเป็นตาม่วนน่ะนะ เป็นตาม่วนกว่า ต้องมาสัมผัสตัวจริงเนาะพี่น้อง โอ้ ป้า มีสุดเลย ฮะ
ยิ้มน้ำแล้วจะกินไปเลย บ่ได้นะจะเอาไป
บอกไปจ้ะ ป้าโธ่ ປ້າ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າໂທ້ ປ້າໂທ້ ງາມຂະໜາດ ໂອ້ ໂອ້
วันนี้รางวัลที่ 1 ของปีที่แล้ว
ບໍ່ ປ້າ ຕົວນີ້ລາງວັນທີ 1 ຂອງປີທີ່ແລ້ວ ປ້າ. ປ້າ ອະລັງການງານສ້າງຄັກ. ທາງນີ້ເພິ່ນລຳ.
เห็นบ่ เขาเต้น เห็นบ่
ฟื้นชีวิตคืนชีวา สร้างคุณค่าของเมืองวาริน ไปอยู่ไสให้กลับคืนถิ่น ทุ่งรวงทองเก็บดอกสะแบงเบ่งบาน แม่น้ำมูลยังคอยเจ้า กลับคืนเฮามาซอยกันเก็บดอกจาน ไปห้วยขยงสิพาไปเบิ่งบั้งไฟล้าน บ้านนอกกินเพลงน้ำแซ่บที่เคยผ่าน ไปสู่ปลายสายสถานีรถไฟเมืองวาริน แกะสลักเหรียญทอง ดังสุมองไปไสก็ยังได้ยิน พื้นแผ่นดินทองของเมืองวาริน ช่วยกันพลิกฟื้นพื้นดินให้เมืองวารินโกอินเตอร์
เห็นบ่ เอาแม่ลูก เอาเงินไปใส่ไป เอาเงินใส่ไป เอาเงินใส่ เงินใส่ ทุนการศึกษา เอายัดใส่ ยัดใส่กระปุกຫັ້น เออ จ้า เออ ไป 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 จ้า จ้า งามบ่ ม่วนบ่ โอ้ มานั่งเล่นบาดนี้มา ย่างเมื่อยแล้วก็มานั่งพักผ่อนพี่น้อง ปาโธ่ คือมันแบบ ส่ำสิเที่ยวเนาะพี่น้อง ส่ำสิม่วน บรรยากาศ มานั่งพักพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปต่อเนาะ ไปพี่น้อง อุ้ย สาดแม่นเทียนเนาะพี่น้อง สมว่างานแห่เทียนนะดีเนาะ ອະລີອະລໍເນາະພີ່ນ້ອງ ງາມຄັກ ປະເທດໄທນີ້ ໂອ້ ເນາະ ໝ່ອງນັ່ງພັກ ໝ່ອງອັນນີ້ກະສະດວກສະບາຍເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ອະລັງການງານສ້າງເນາະ ສົມວ່າປະເທດໄທອີ່ຫຼີ. ເບິດທີ່ເບິດແລ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ທຽນ. ໄປ ບາດນີ້ດຽວເຮົາຊິເດີນຕໍ່ໄປສູ່ຂອງກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ທຽນແຕ່ລະຈັງຫວັດ ແຕ່ລະຈັງຫວັດເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອງຝັ່ງໄທ ເອີຍ ແຕ່ລະອຳເພີ <laughs> ເວົ້າຜິດ. ເອົາ ເຈົ້າຍ່າງຄືບໍ່ຍ່າງຕາມລຸງ? ໃສໄດ້ເອື້ອຍຄິງ ເຈົ້າຄືບໍ່ແນມເອື້ອຍຄິງລູກ?
สติปัญญา และสื่อถึงการปกป้องคุ้มครอง พร้อมนำพาความสุขมาให้
ອັນນີ້ກະທຽນໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
โลกของเราตั้งอยู่บนหลังของปลาอานนท์ เมื่อใดที่ปลาอานนท์ขยับตัว ก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหว โดยสื่อถึงความไม่แน่นอน และความเปราะบางของโลก ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาว่า อนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ตอนท้ายจะทำเป็นตอนที่ หลังจากพระพุทธองค์ได้เทศนาโปรดพระมารดาแล้ว จนถึงวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันออก
ງາມເປັນງາມເນາະ
พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่เทวดา
ຕື່ນຫູຕື່ນຕາ.
จะลงมายังโลกมนุษย์ ท้าวสักกเทวราชจึงได้เนรมิตบันไดทิพย์ คือบันไดทอง บันไดเงิน
ດຽວເຮົາຊິໄປຍ່າງຫາຂອງກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເລາະຖ່າຍຮູບເບິ່ງໄປແຕ່ລະຈຸດ. ຄັນຍ່າງນີ້ຄືປູ້ ກວ້າງໃຫຍ່ແຮງເນາະ.